ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากที่เห็นอยู่นี้ยังคงอยู่ระดับสูงมาก โดยมีปริมาณน้ำมากกว่า 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้ว 3 เท่าในช่วงเวลาเดียวกัน รัฐบาลจึงเสนอให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.พร่องน้ำออกไว้ตั้งแต่ต้นปีเพื่อป้องกันน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้
ตอนนี้ผมอยู่บนเรือที่อยู่กลางเขื่อนภูมิพลนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำในขณะนี้นะครับ จากข้อมูลของกฟผ.บอกว่าปริมาณน้ำอยู่ที่ 255 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งจากความจุทั้งหมดนะครับ จุได้ 260 เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล และซึ่งนี่นะครับก็ทำให้รัฐบาลรวมไปถึงหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา มีความวิตกกังวลว่าหากปีนี้ฝนตกแล้วก็มีฝนมาเร็วนะครับ ก็อาจจะทำให้การระบายน้ำนั้นไม่ทันท่วงที แล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมซ้ำอีกได้ครับ
นายปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบอกว่า จากการสำรวจน้ำในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์พบว่า ปีที่แล้ว แผนการบริหารจัดการน้ำของกฟผ.ไม่ได้รองรับการป้องกันน้ำท่วม แต่เน้นการกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรเป็นหลัก โดยไม่ได้มีการระบายน้ำตั้งแต่ต้นปี ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลาง 19 จังหวัด ดังนั้นจึงขอให้กฟผ.พร่องน้ำเพื่อรับน้ำในฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประเมินว่า ปริมาณฝนเฉลี่ยปีนี้แม้ว่าจะมากกว่าค่าปกติ แต่จะไม่มากเท่าปีที่แล้ว
พอเข้าสู่ฤดูฝนเนื่องจากปรากฏการณ์ลานีญายังอยู่ถึงกลางปีนี้เราก็คาดว่า ฤดูฝนปีนี้ก็จะมาตามปกติ แล้วปริมาณของน้ำฝนในปีนี้ก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ย30 ปี
โอ้
แต่จะไม่เท่ากับ ปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเนี่ยปริมาณฝนสะสมนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ
ครับ
40% แต่ปีนี้ปริมาณฝนปีนี้ในฤดูฝนเนี่ยก็คงจะไม่ถึง
อืม
40% อาจจะสูงกว่าค่า
ครับ
เฉลี่ย30 ปีอาจจะอยู่สัก 20-30% ก็โดยสรุปก็ปริมาณฝนปีนี้น่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยครับ
อืม
อย่างไรก็ตาม ปริมาณน้ำทั้งสองเขื่อนมีมากกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนี้ถึง 3 เท่า นายสุทัศน์ ปัทมสิริวัฒน์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกว่า ที่ผ่านมากฟผ.ต้องกักเก็บน้ำไว้เพื่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้ง เพราะเกรงว่าเกษตรกรจะไม่มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร แต่ก็พร้อมปรับแผนตามนโยบายของรัฐบาล
ธรรมดาปกติในช่วงต้นฝนเนี่ย เราก็จะมักจะเก็บน้ำเพื่อจะให้ทางด้านเกษตรกรรม เพราะว่าท้ายน้ำก็ไม่ได้ต้องการแต่สมมติเราเอาวัตถุประสงค์เรื่องการป้องกันอุทกภัยเป็นหลักเนี่ย หลังจากเดือนเมษายนเนี่ยมันอาจจะต้องพยายามควบคุมน้ำให้ต่ำกว่าโดยสภาพปกติที่มันผ่านมา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะสั้นเนี่ย ถือว่าได้มีการเพิ่มลำดับความสำคัญเรื่องการบรรเทาอุทกภัยเป็นหลักส่วนการระบายน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ย เราก็คงจะดูแลอยู่บ้างนะแต่หมายอนุกรรมการนะยังดูแลอยู่ แต่ว่าอาจจะลดความสำคัญลงไปเนื่องจาก
ซึ่งตามเกณฑ์การปล่อยน้ำจะต้องต่ำกว่า55%ของน้ำที่สามารถกักเก็บในเขื่อน แต่หากรัฐบาลต้องการให้ปล่อยน้ำออกเพิ่มอีก ก็พร้อมดำเนินการ แต่ต้องกักเก็บน้ำให้เหลือไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วย จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดของทีมข่าว GreenNews TV เรื่องของน้ำค้างทุ่งที่ยังหลงเหลือจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ดร.ทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการส่วนอุทกวิทยาและบริหารน้ำ สำนักอุทกวิทยาและบริหารน้ำ กรมชลประทานบอกว่า ขณะนี้ทุกพื้นที่เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว และสามารถดำเนินการปล่อยน้ำจากเขื่อน และใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ตามแผนงานด้านชลประทานที่ได้กำหนดไว้แล้วอย่างไม่มีปัญหา สถาพร ด่านขุนทด สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน